ดินก็ก่อนใหญ่ๆ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาขุดแปลงผักปลูก ไว้ไม่ใช่แปลงผัก แปลงดอกไม้ จะปลูกเอาไว้ปลูกดอกบานชื่นเนาะ มาขุดเอาไว้เฉยๆหรอกเพราะว่า เราต้องตากหน้าดินก่อนเนาะหญ้ามันหลาย สองแปลงจะไว้ปลูกดอกบานชื่น ดอกบานชื่นก็กำลังใหญ่แล้วแหละ แต่จะขุดทันบ่บุเพราะว่าฝนมันไม่ลงเนาะดินค่อนข้างแข็ง ก็เลยจะตากหน้าดินไว้ไปก่อนเลย แล้วก็จะไปเอาดินขนไปเอาขี้งัวมัก ที่เรามีมาใส่ไว้เนาะ เพราะนั่นดินแข็งแข็งทุกคน เมื่อวานฝนตกมาหน่อยหนึ่งก็ไม่ได้เปียกหอดทางในหรอกเลยนี่ ข้างในดินขาวจั๊วะ อันนี้ก็มาขุดเอาไว้ก่อน ให้หญ้าตายก่อน คุณนะ อู้แข็งจน เดี๋ยวซับให้เขาแตกจักหน่อยก่อนเดี๋ยวก็ จะไปทำข้าง มันเห็บต่ออีกเนาะไปฝัง เสาเสริมให้เขามันต่ำ เขาออกเครือแล้วมันก็เลย ไม่ไหว <laughs> รับน้ำหนักไม่ไหว เสามันต่ำโพดไม่ใช่มันโค่นหรอกมันต่ำโพดมันออกมาแล้วมัน คือจะไม่ได้ รอบไม่ได้อะไรเขาเรียกว่าไม่ได้แล้ววะ ไม่ได้ ไอ้นั่นนะ ไม่ได้ศูนย์เขานั่นนะ พูดยากจริงๆเลยนึกไม่ออก อย่าหลายหลายแล้วทุกคนดูนี่ เนี่ยมันต้องขุดตากหนาดินแล้วก็มาเอาหญ้าออกอย่างงี้นี่ ไม่งั้นเวลาเราปลูกแป๊บเดียวแค่แหละรดน้ำนะ ขึ้นงามงามตัวหญ้านะไม่ใช่ผักเด้ หญ้า ดอกไม้ก็เหอะ กว่าจะได้เวลาเอามาลงเด้อทุกคนตอนนี้ก็เริ่มยาวแล้ว จักจะเป็นยังไงดอกเพราะว่าถ้ายาวเกินก็ไม่อยากปลูกดอกเด้ถ้าว่าอยากจะปลูกต้องปลูกแบบ ใบสองออกหน่อยหนึ่งก็ปลูกได้แล้วอันนี้นะใบสองจนจะขึ้นใบสามใบสี่แล้วจะออกดอกอยู่ละบ้านชื่นนั่นนะ โดยที่ฝนมันไม่ตกสักทีมันเลยขุดดินไม่ได้ตรงนี้นะ โซนดอกไม้ก็จะให้เป็นดอกไม้ไปซะ โซนผักก็เดี๋ยวจะไปปลูกอ่ะนะเดี๋ยวมันเทศได้รอบปลูกเลยจะเอามันเทศไปปลูกในสวนผัก ตอนนี้ คุณอะยานะทุกคน อันนี้ก็จะขุดสองอันเลยเนี่ยอันนี้ก็กองก้อนใหญ่ๆค่อยๆทำไปเนาะเพราะว่าเราจะทำไปเร็วนักก็ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวมันจะ บ่งามนะ ปลูกหินด้วยนะ ปลูกอะไรก็ให้งามเนาะมันจะไม่ใช่ว่าทำแบบ พอขอไปทีน่ะนะพอปลูกแล้วก็ปลูกกันทิ้งไว้ในป่ามันก็ไม่ใช่เด้เนาะ ทำอะไรก็ทำให้มันเรียบร้อยเนี่ยอย่าหลายหลาย อันนี้ก็จะซับคือกันแหละก้อนใหญ่ผดรอให้ฝนตกมาอีกรอบก่อน เดี๋ยวเราจะไปทำ ไอ้นั่นกันอีกเด้อ ข้างมันจะไปเสริม ข้างมันมันไข่มันเห็บมันแหละปะ อันนี้ก็ไว้นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวเอาน้ำมันลดอีกก่อนมันซับไม่เข้าแข็ง เก็บจกไว้ก่อน แดดก็เริ่มร้อนแล้วทุกคนเอ้ย ไป เดี๋ยวเราจะไปทำข้างไอ้มันกันต่อเนาะ มาเด้อ ไปเด้อ มาทุกคน คราวนี้เราก็จะมาเสริมข้างมันเห็บ มันไข่เฮานั่นแหละเนาะ เพราะว่าเขาขึ้นออกมาแล้วมันเยอะ นี่แหละ ก็เลยต้องได้เสริม เพราะมันต่ำเกินไปเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นเด้อ ขึ้นนั่งร้านก่อนเด้อ อึ๊บ อุ้ย คือยุบเลยล่ะ ไม้ก็บ่คือจักเด้ แตกแล้ว ตอกแค่นี้ก็ได้ ทุบเอาข้างล่างเนาะ เดี๋ยวฝนตกมาดินเขาแน่น มันก็จะแน่นเองหรอก เพราะว่าอันนี้ตอกแล้วฝนมันไม่ตกไง มันตอกไม่เข้า ก็ได้แค่นั้นแหละ โอ้ย ไม่ตอกละ เดี๋ยวให้พ่อบ้านตอกดีกว่า ย่านมันสูงเกิน ย่านตกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโงยมา อันนี้มันจะโงยน่ะ เพราะว่ามันต้องมีคนจับคนหนึ่ง แล้วคุณพ่อบ้านเขาก็ไม่ชอบเข้ากล้องด้วยไง ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวป้ายาจะเป็นคนมัด เดี๋ยวให้เขาตอกหลักให้แป๊บหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วทุกคน เสร็จแล้วก็เราก็จะมาผูกเชือกเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะ เพื่อให้เขาขึ้นเสาใหม่ เอาเสายาวกว่าเดิมเด้อบัดนี้ นู่นแหละ สูงเสียดฟ้าไปแหละ บัดเวลาเก็บกินก็ค่อยไปหาบันไดนั่งร้านมาปีนเอา <laughs> เฮ็ดไปเถอะตะ เผื่อมันได้กินเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็อยู่ซื่อๆ ช่วงนี้ก็อยู่ซื่อๆ เลยเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรแล้ว เพราะว่านาเราเสร็จแล้ว ก็รอแต่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ฝนตกมานี่ เขาบอกฝนจะตกวันที่ 11 คือหยอดมาปันเยี่ยวแมวแล้วเมื่อวานจอกหนึ่ง ก็ยังดีกว่าไม่หยอดเนาะทุกคนเนาะ ก็อยู่ว่างๆ ไปก็ปลูกนู่นปลูกนี่ไป ซ้ำพอได้กิน ขึ้นข้างอีกหน่อยหนึ่งก็ได้กินแล้วทุกคน ปลูกแป๊บเดียวเอง เหยียบเครือฮอดเครือมัน แล้วต่อไปก็จะเป็นคิวการปลูกมันเทศเนาะ มันเทศเราก็เอามาตอนพันธุ์ไว้แล้ว โอ้ย ให้คนเตี้ยมามัดเนาะ ประเทศไทย เอา ตากล้อง วานหยิบมีดให้บ่ <laughs> หยิบมีดให้ได้บ่ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นเนี่ย เคยกล้าเข้ามานี่ โอ้ย เครือมันก็ได้ ไปทั่วเถอะเว้ย ให้ขึ้นไม่ขึ้นเด้ ถ้าไม่ขึ้นฉันจะ ไหน แถวหนึ่งยังไง กลางเหรอ เอาอีกแถวหนึ่งบ่ คือว่าจะเอา ถ้าเอาอันสูงเอาไม่ถึงเด้ ต้องใช้นั่งฮ้านมานั่งเด้ ให้คนที่เอามาผูกเนาะจริงๆแล้วมันต้องผูกเป็นล็อกเป็นล็อกไปล็อกบนอีกล็อกหนึ่งเนาะ อันนี้คนไม่ถึงไงจะเอานั่งลานก็โอ้โห แค่ขึ้นเมื่อกี้ก็ จะหงายท้องล่ะ ยกเยกยกเยกอยู่โอ้ย กันบ่ สมประกอบจักนิเลย นั่งลานก็ได้ไม่ใช่คนเด้ <laughs> คนไม่ประสาไม่ว่าแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนเขาออกหมากเด้อทุกคนเด้อ ว่าข้างปะยาเนี่ยมันจะไปถึงไหน ไม่ค่อยจะมั่นใจก็เจ้าของดอกล่ะ แต่เขาเฮ็ดข้างถั่ว เขาดัดแปลงมาเฮ็ดแบบนี้แล้วเด้อทุกคนเนาะ ก็ยังอยู่ดิ อันนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะหน่วยใหญ่ๆเด้มันไอ้ไข่เขานะ หน่วยน้อยๆเท่านิ้วโป้มือใหญ่ใหญ่กว่านิ้วโป้มือนั่นแหละ อันเอ้า ลืมมีดเนี่ย ปะยาก็จะวนอยู่แต่ก็มีดนี่แหละทุกคนเลย ได้หนาลืมหลังอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนเด้อ มีดอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวก่อนเอามีดก่อนเด้อทุกคนเด้อ ใจเย็น เอาแน่นๆเนาะ กันมัน รูด เนี่ยตรงนี้แหละมันจะรูด อึ๊บ เชือกอันนี้ก็อุ้ย ค่อนข้างจะ ลื่นนะโอเคว้ายหลุด ไม่เป็นไรผูกแล้ว เอามีดก่อน แว่นตาก็ไม่ค่อยจะแน่นนะไม่มีจมูกทุกคนเอ้ยดั้งก็ไม่มีทุกคนเสร็จแล้วเนาะแต่ยังไม่เสร็จดีหรอกเดี๋ยวปยาจะหอยโยงมันอีกแต่ยังตอนนี้ยังไม่เสร็จหรอกเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวทำอีกรอบหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ละจ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาเราดูผลลัพธ์กันนะจ้าว่าเป็นยังไงไปแล้วจ้าบ๊ายบาย จะผูกต่อดิ ผูกยังไงเยอะเนาะ